สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพง Sherman รุ่น APS 166 กันครับ มาพร้อมกับดอกลำโพง 12 นิ้วกำลังขับอยู่ที่ 80 วัตต์ มีแบตเตอรี่ในตัว การใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมง มาพร้อมกับไมโครโฟนไร้สายย่าน UHF การรับส่งสัญญาณได้ถึง 100 เมตร ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วยคู่มือการใช้งานนะครับ หูแขวนสำหรับไมโครโฟนไร้สายนะครับ สาย AV สาย 3.5 มิล สาย AC รีโมทคอนโทรล และไมโครโฟนไร้สายนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวสินค้ากันครับ ทีนี้เรามาดูตัว APS 166 กันครับ ตัว APS 166 ใช้วัสดุเป็นเนื้อไม้นะครับ ปั๊มขึ้นโลโก้ Sherman นะครับ ด้านบนเป็นหูจับทั้งหมด 4 จุดนะครับ คือหูจับด้านข้างนะครับ หูจับด้านบน แล้วก็หูจับล่างนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก ข้างในมีฟิลเตอร์ เราพร้อมกับดอกลำโพง 12 นิ้วอยู่ด้านใน แล้วก็ดอกเสียงกลาง 6 นิ้ว แล้วก็ดอก tweeter นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นล้อทั้งหมด 4 ล้อ สามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแผง control คำสั่งฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันครับ เรามาดูที่ตัวแรกก่อนเลย ก็คือสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ให้ทำการกดเปิด จากนั้นหน้าจอชื่อคำว่า Hi-Fi นะ ครับ
Line in.
แล้วตัวเครื่องก็จะเข้าโหมดไลน์พร้อมโชว์ไฟแบตเตอรี่นะครับ โหมดไลน์ในที่นี้ก็มาจาก Audio Input นะครับ ก็คือเสียงมาจาก DVD คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือของเรา และตัวเขาสามารถ Audio Output เสียงออกจากตัวเขาเนี่ยเข้ากับขยายภายนอกได้นะครับ มีช่องต่อ USB TF card รองรับไฟล์การเล่น MP3 เท่านั้นนะครับ ต่อมาก็คือมี Volume Music นะครับ Volume ปรับเสียงแหลม Music นะครับ ปรับ Volume ปรับเสียงเบส Music Volume กีตาร์นะครับ Volume ไมค์นะครับ Volume ปรับเสียงแหลมไมค์ Volume ปรับเสียงเบสไมค์นะครับ Volume Echo Volume Delay ไฟโชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับ ช่องต่อไฟ DC 12 โวลต์นะครับ และช่องต่อ AC Input ใช้สำหรับเสียบไฟบ้านนะครับ ต่อมานะครับ ช่องต่อกีตาร์2ช่องนะครับ ช่องต่อไมโครโฟน2ช่องนะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งปุ่มคำสั่งด้านบนกันครับ ปุ่มคำสั่งด้านบนก็จะมีปุ่มโหมดนะครับ ใช้สำหรับเปลี่ยนโหมดบลูทูธ FM Line นะครับ ปุ่มเลื่อนเพลงก่อนหน้านะครับ ปุ่มหยุด stop ปุ่มเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ ปุ่มเล่นเพลงซ้ำ ปุ่ม Record ปุ่ม Sound ตัวนี้ใช้สำหรับตัดเสียงคาราโอเกะ และเป็นปุ่ม My Priority ได้ในตัวนะครับ ปุ่ม TWS ใช้สำหรับเชื่อมต่อบลูทูธ2เครื่องนะครับ และพิเศษอย่างหนึ่งสามารถปรับ Outdoor ได้ ใช้สำหรับปรับแต่งเสียงสำหรับกลางแจ้งนะครับ ปุ่ม Indoor ใช้สำหรับปรับเสียงภายในบ้านนะครับ ทีนี้เราจะมาลองฟังก์ชันต่างๆกันครับ โดยที่ผมจะต้องเสียบ USB ก่อนนะครับ
U-disc playing.
เมื่อผมเสียบ USB ไปแล้วได้ทำการเล่นไฟล์ MP3 ใน USB นะครับ ทีนี้ผมต้องการตัดเสียงคาราโอเกะให้กดปุ่มนี้ครั้งหนึ่ง ตอนนี้เสียงนักร้องหายไปแล้วนะครับ เข้าโหมดคาราโอเกะ ทีนี้เราต้องการให้เสียงนักร้องกลับมาให้กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง ต่อมาครับ สมมุติว่าเราต้องการ record ไฟล์เสียงของเราเข้าไปใน USB นะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Record ตัวนี้ค้าง นะครับ 1-2 วินาที
Start recording.
จนขึ้นคำว่าหน้าจอ Record นะครับ ตอนนี้ได้ทำการบันทึกแล้วนะครับ ขึ้นหน้าจอ Record ตรงนี้นะครับ โอเค สมมติว่าเราบันทึกเสร็จแล้ว เราต้องการเล่นไฟล์ที่เรา Record นะครับ ให้กดปุ่มเดิมเลย กดครั้งเดียวครับ ไม่ต้องค้างนะครับ
Playing recorder.
ตอนนี้เครื่องได้ทำการเล่นไฟล์ที่เรา Record แล้วนะครับ โอเค ต่อมาโหมดบลูทูธนะครับ
Line in.
ให้ทำการกดโหมดไปที่บลูทูธนะครับ
Bluetooth mode. Bluetooth connecting. Please wait. Bluetooth connected.
ทีนี้เรามาหาชื่อของเขากันนะครับ ชื่อของเขาก็จะใช้ชื่อ Sherman APS 166 นะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วสัญลักษณ์ก็จะขึ้นค้างอย่างนี้นะครับ ต่อมาโหมด Priority นะครับ My Priority เนี่ยคือการ drop เสียงเพลงนะครับ ก็คือเวลาเราพูดไมค์ เสียงเพลงที่เราเปิดอยู่เนี่ย มันก็จะ drop ลง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือให้ทำการไปที่ปุ่ม Sound นะครับ กดค้างให้กดจนขึ้นคำว่า Open นะครับ ผมจะลองโหลไมค์นะครับ เช็ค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  เช็ค1 2 3 4 test ทดสอบ ทดสอบทดสอบ เช็ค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  ครับ เสียงเพลงก็จะหายไปนะครับ พอเราหยุดพูดไมค์เสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาแทนนะครับ ปุ่มต่อมาปุ่มตัวนี้ TWS ใช้สำหรับเชื่อมต่อบลูทูธ2เครื่องนะครับ ก็คือเราเชื่อมต่อบลูทูธที่เข้ากับ APS 166 ตัวนี้แล้ว ถ้าลูกค้ามี APS 166 อีก1ตัว สามารถเชื่อมต่อเพลงเนี่ยเปิดพร้อมกันเนี่ยพร้อมกันทั้งหมด2เครื่องได้เลย นะครับ โหมดต่อมาก็คือโหมด
Radio.
FM นะครับ
ไทย ร่วมสนับสนุนในประเด็นนี้
วิธีการจูน FM ให้กดปุ่มที่อยู่ Stop
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผลักดันอยู่จะได้รับการสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลและสมาชิกวุฒิสภา
กดย้ำนะครับ กดย้ำๆ 2-3 ครั้งนะครับตัวเครื่องจะทำการจูนอัตโนมัติให้เราเลย
เพื่อให้การแก้ไขรัฐ
Water search station.
แล้วพรรคแกนนำหลักในการ
และท่าเรือ ป้องกัน กฎหมายในทะเล
โอเคครับ
Line in.
ทีนี้เรามาดูด้านคุณภาพเสียงกันครับ ด้านคุณภาพเสียงของตัวเขานะครับ ก็คือเสียงจะออกครบเลย ก็คือเบสกลางแหลมเนี่ยชัดเจนมากนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานภายในบ้าน หรือกลางแจ้งก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวไมโครโฟนที่แถมมา 2 ตัวเนี่ย เสียงไม่แห้งเลยนะครับ ก็คือเสียงนุ่มนะครับ เพราะตัวเขาเนี่ยสามารถตัดแต่งเสียงไมค์ได้ทั้งเบสทั้งแหลมเลยนะครับ ดูดซับเสียงได้ดีโดยไม่ต้องตะเบงเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของลำโพง Sherman APS 166 นะครับ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมการใช้งาน แอดไลน์ไปที่ @Sherman สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ